เป็นไงนั่งเรือแล้วเป็นไงบ้าง
อะไรนะคะ
นั่งเรือแล้วเป็นไงบ้าง
นั่งเรือเย็นดีค่ะ
เหรอมีเจออะไรไหมเจออะไรอีกไหม
เจอหลายอย่างเลย
ชอบอะไรมากที่สุดเลย
ชอบ ชอบอะไรดี ชอบชนเผ่า
ชอบอะไรเลย ชอบชนเผ่าใช่ไหม
ใช่
ชอบอยู่อ๋อชอบชนเผ่าป่าชอบคนป่า
แล้วก็ไอ้ที่ตั้งแคมป์อ่ะ
ที่ตั้งแคมป์
ตั้งแคมป์ใช่
อืม
ไปถามโคโยบ้างค่ะ
และ แล้วพวกม้าอ่าแล้วพวกไอ้ <laughs> หมาม้าไม่มีเนาะแล้วพวกช้างเชิงนี่ก็สวยเนาะ
ไม่มี ค่ะ สวยดี ถ่ายรูปไหมคะ หลบหลบพักก่อนหลบ
ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายเวลาโชว์นะครับ อ่าเวลาเช้าบ่ายนะครับเนี่ยสิบโมงสิบห้าก็จะเป็นลิงอุรังอุตังนะฮะ สิงโตทะเล คาวบอยสตันเวลาตามป้ายบอกเลยนะครับท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันเลยดีกว่านะฮะ Safari World Map นะตรงนี้จะเป็นแผนที่นะครับบอกว่าอ่าภายใน Safari World เนี่ย มีอะไรบ้างนะฮะ ห้องน้ำอยู่ตรงไหนตรงไหนมีโชว์ตรง มีอะไรโชว์ตรงจุดไหนบ้างนะฮะเนี่ยก็จะบอกเลยนะครับ ศูนย์เพาะพันธุ์ไข่ X-View นะครับ พัฒนาการของตัวอ่อนลูกไก่ อืม
เหมือนนกย่าเลยเปล่าเหมือนไหมนี่เลยครับ นี่ไงนนท์เนี่ยเหมือนของย่าไหมเหมือนของย่าไหม
ไข่นกกระจอกเทศ
นี่นี่ไข่นกกระทาที่ที่ย่าจะเลี้ยง ที่ย่าจะเลี้ยงให้นกนี่นี่ที่ย่าจะเลี้ยงให้นกกินอะไข่นกกระทา อันนี้ไข่ไก่ฟ้า
แล้วก็โชว์ต่อจากนี้ไปก็คือก็จะเป็นโชว์สิงโตทะเลนะครับ เดี๋ยวเราไปชม การโชว์ของสิงโตทะเลกันเลยดีกว่านะครับ
ห้องน้ำนะครับอยู่ด้านซ้ายมือนะครับสามารถเดินออกไปเข้าห้องน้ำได้เลยนะครับ ห้องน้ำอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ
ประจำที่กันก่อน สวัสดีทักทายเด็กๆนะพร้อมหนึ่งสองสามสลุดวันเชียร์ฮับ ขึ้นมา โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผมนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เวทีของสิงโตทะเลโชว์นั่นเองก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับพี่เทรนเนอร์แล้วก็ซุปตากันก่อนว่ามีชื่ออะไรกันบ้างนะคะผู้แรกเสียงปรบมือให้กับคุณจักรีค่ะ มากับน้องณเดชน์นะคะคู่ที่สองคุณปวีนุชค่ะ มากับน้องยายาและสุดท้ายคุณอำนวย มากับน้องลูฟี่นั่นเองนะ สามซุปตานะคะวันนี้จำชื่อเขาไว้ ว่าไงคะทางด้านนี้ และสุดท้ายได้ไหม โอเคครับปรบมือให้กับเขาหน่อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ไปดูต่อนะความสามารถต่อไปทางด้านนู้นเลยสำหรับพี่ณเดชน์บ้างดีกว่าณเดชน์มาพร้อมห่วงสีเขียวนะวันนี้เขียวอ่องตองเลยพร้อมมาห่วงแรกไปเลย ห่วงที่สองได้ไหมห่วงที่สามตามมาติดและสุดท้ายสุดท้ายเออ เก่งมาก ขึ้นมาประจำที่กันก่อนได้เลยนะสำหรับพี่ณเดชน์ปรบมือเป็นกำลังใจกับเขาหน่อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ทางด้านนี้บ้างดีกว่า น้องเล็กของเรานะน้องยาย่า ตัวเล็กจิ๋วแต่แจ๋วความสามารถเยอะเหมือนกันนะคะ ไปที่ด้านหน้าเวทีเลย โอเคยาย่ามาพร้อมกับห่วงเหมือนกันนะ เอาล่ะยาย่าพร้อมแล้ว stand by one two three ไปต่อห่วงที่สองค่ะ โอเค last one สุดท้ายเออน่ารักมากปรบมือกับน้องเขาหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขึ้นมาประจำชิวแบบนี้เลยนี่ตามติดกันไปเลยค่ะสองตัวเออตีโค้งไกลแล้วเราอะไปเร็วๆอ่ะค่อยๆว่ายไป เห็นไหมแบบนี้ลึกนะสี่เมตรเลยนะคะ เห็นแบบนี้คือลึกนะคะ ไม่ใช่แค่หัวเข่านะ โอเคยาย่ามาแพ็คคู่ อันนี้เป็นปลาที่เขากินนะคะ ที่พี่เทรนเนอร์ถืออยู่วางลงไปกับพื้นห้ามกิน จูปลาเอาไว้เลยนะคะห้ามให้เขากินนะคะอ่ะ ยังอยู่ไหมยังอยู่นะเอาเสียงปรบมือให้กับเขาหน่อยค่ะ พี่คะเทรนเนอร์ฮัลโหลตัวอะไรคะเมื่อกี้เขามีคิวด้วยเหรอตัวเมื่อกี้ อะไรนะเมื่อกี้ตัวอะไรคะ เออเก่งมากก่อนจบโชว์มีอีกอย่าเพิ่งลุกไปไหนนะคะเอออ่ะไม่เป็นไรคราวนี้เรามาดูทางด้านนี้กันบ้างลีลาของการเล่นบาสเกตบอลในแบบฉบับของเขาถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลยหนึ่งสองสามหมุนตัวไหนแล้วไปต่อค่ะขออีกหนึ่งรอบขอหมุนแบบสวยๆนะหนึ่งสองสามป่ะเออเก่งมากจับตาดูให้ดีๆนะคะไปที่แป้นบาสเลยเข้าไว้ชุด เข้าไว้เฮ้ยขออีกรอบอีกรอบความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นท่องไว้ท่องไว้ท่องไว้นั่นเองโอเค ได้ไปเลยสองคะแนนนำหน้าเพื่อนไปแล้วนะคะเก็บหนึ่ง point นั่นเองสำหรับพี่ณเดชน์ของเราคราวนี้ต้องไปทางด้านนู้นโอ้โหนี่ช่วยรอเลยหนึ่งสองสามมาเฮ้ย เอ้ยไม่เป็นไรเอาใหม่นะบอกได้เลยเคยบอกไปแล้วความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นแน่นอนนะขออีกหนึ่งรอบโอเคพร้อม one two three go เย้ปรบมือกับเขาหน่อยค่ะ ปรบมือเชียร์เขาหน่อยค่ะช่วยกันปรบมือเชียร์หน่อยเร็วพี่ณเดชน์สู้สู้ สู้สู้ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วโอเคเก่งมากแข็งแรงมากแต่ว่าเขียนมาเขียนกลับด้วยนะเอามาก็เอากลับด้วยนี่เลยเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะเล่นแล้วเก็บเองนักเลงพอเออค่อยๆค่อยๆดันที่เทรนเนอร์ตกน้ำเลยไม่ต้องสนใจลูกเออขวาหักศอกนิดนึงนะคะเดี๋ยวซ้ายตกน้ำ เออหักขวาเต็มตัวลูกเออค่อยๆไป นี่แหละ เก่งมากอีกนิดนึงได้ไหมได้นะอ่ะค่อยๆค่อยๆทีละนิดทีละนิดใจ เออ เรียบร้อยแล้วเด็กๆจ๋าปรบมือให้กับแดนเซอร์ด้านหลังเวทีหน่อยค่ะ
แล้วก็โชว์ครั้งสุดท้าย ในวันนี้นะครับก็จะเป็นโจรกรรมนะครับ สปายวานะครับเป็นโชว์ครั้งสุดท้ายในวันนี้นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนะครับ การแสดงตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการแสดงสุดท้ายในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการเล่นจริงนะครับ มีระเบิดจริงนะครับ แล้วก็ฉากของเขาเนี่ย ก็จะดูแบบล้ำมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทางด้านบนหรือว่าจะเป็นทางด้านล่างนะครับ แล้วก็จะมี เป็นเหมือนกับว่า มีสงครามอะไรเกิดขึ้นอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ
ขอฉันเล่นน้ำก่อน
ท่านนายพลบอกให้คุณไปที่ท่าเรือเดี๋ยวนี้ครับ มีสินค้าจะมาส่ง
เดี๋ยวก่อน
วิกเกอร์สามห้าดีชอนซาโกเปรีย พบพบเป้าหมายแล้ว
Sunny, my darling, I get everything what you want, but you still not satisfied. Come on, High Tech, we can go it our way.
Hello, Mama. Hello, me. Mm, hey, oh, hello, General Marco.
Dimitri, my friend, what do you have for me today? A big gift for my
Yeah, I have something for you. It's my wonderful fish and very beautiful. <laughs> You look here.
Got a great weapon
Yeah.
and my commission is an old company.
Hmm.
Come on, my friend.
You be careful, son. Yeah. Oh my God!
Don't be afraid.
What is this?
This is high-tech mining robot.
Hey, hey, I hope you're not going to hunt me.
Of course, if I don't bother you.
You sure?
Sure.
Uh,
You two take my luggage inside. And my office.
what?
To talk about your money.
<laughs> I love money.
And then I will take you to see my kingdom. Just hold on.
Hmm, I want to see it now.
Now it's time to.
Money!
Who are you?
I'm Sean. Sean Sengro.
Oh yeah. What are you doing here, Mister Sean?
I'm from Electric Team to take your business.
But we have power generator.
So now, why do you have
Oh, what do you have in your bag?
Absolutely, my friend.
Yeah, yeah.
But except for one thing, that money is still in my account.
Hey, hey, hey! We make a deal!
If you want, you can try.
You will kill you, Marco! Oh my God! Hey! I can. Oh! Marco, if you don't let me now, I will kill you!
High tech!
Ouch!
Look like our friends cannot always friend.
Oh! Oh my God!
Don't let him wait.
Marco, I promise if I can get out of here, and I will be back, destroy your island and your robot. Hey, hey!
We have kept in here last
High tech, let me now!
and I think it's time to many more. Goodbye. I'm sure you will enjoy it, my friend.
No!
Marco, you are crazy. Go to hell.
Please, high tech.
No! Oh my God! Oh my!
Well done, high tech. Why have to play you when it's so easy to take you out? And soon the war will be in my own hands. You are you. Anybody come out and shoot him.
Yes,
Oh, that you the fool! Like a minute! Nothing you can do to my home is still for you on. I will show you. My sir, John.
Five, six, seven, eight.
You there, Well, I go look like he needs some power. Just take him to the charging station. Take it easy, Mister Sean.
นายพลเรือเซชินมาโกจักรพรรดิองค์ใหม่ของพวกเจ้า
Four, three, two, one. I said here, High tech, high tech. I told you not to put him what that sound. High tech, what that sound, high tech. Hey, high tech, what that sound. High tech, what that sound. Hey. Hey, don't let him into the hall. Where I will kill him. Sunny, where is he? I will kill him. Hey, bodyguard, kill him. Hey!
เอาละค่ะสำหรับช่วงนี้ขอเสียงกรี๊ดดังๆ
การแสดงสุดท้ายนะครับ ก็ถือว่าสนุกมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมถ้าใครที่ได้มีโอกาสนะ ก็มาเที่ยวชมกับซาฟารีเวิลด์ที่นี่ได้นะครับ สนุกมากๆเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวยังไงก็ในคลิปถัดไปนะครับ มีอะไรให้กับท่านผู้ชมได้ดู ก็ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ในคลิปวันนี้ลาไปก่อน แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ